คุณผู้ชมคะ สำหรับโครงการสานสัมพันธ์วัฒนธรรมสองฝั่งโขงไทยลาว จัดขึ้นมาเป็นครั้งที่ 5 แล้วค่ะ และได้มีการมอบรางวัลแม่โขงทองคำ เพื่อประกาศเกียรติคุณให้กับบุคคลที่มีความเสียสละต่อการพัฒนาอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงไทยลาว รายละเอียดเป็นจั่งใดไปติดตามจากรายงานพิเศษค่ะ
มนต์เสน่ห์ของเสียงแคนที่กำลังบรรเลงประสานเสียงกับเสียงดนตรีจากวงออร์เคสตราได้อย่างกลมกล่อมและลงโต กำลังสะกดทุกสายตาของผู้ชมในห้องประชุมใหญ่ โรงเรียนศิลปะแห่งชาติ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เป็นการแสดงเปิดวงต้อนรับคณะทำงาน และผู้เข้ารับรางวัลแม่โขงทองคำ โกลเด้นแม่โขงอวอร์ด ในโครงการสานสัมพันธ์วัฒนธรรมสองฝั่งโขงไทยลาวปีที่ 5 ซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรมสองประเทศ โดยมีการแสดงที่สวยงาม เช่น การแสดงบัลเลต์กินนรีจากฝ่าย สปป.ลาว และการแสดงหมอลำของแม่ครู ดร.ราตรี ศรีวิไล บงสิทธิพร นายกสมาคมหมอลำจังหวัดขอนแก่น คุณพ่อวีรพงษ์ วงศ์ศิลป์ เจ้าของคณะหมอลำศิลปินผู้ไทย หมอลำไพบูลย์ เสียงทอง ผู้ซ่อยศาสตราจารย์ ดร. มนูศักดิ์ เรืองเดช วงโปงลางมหาไทย จากโรงเรียนมหาไทยศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พร้อมกับศิลปินจากราชอาณาจักรไทยอีกหลายท่าน ที่กำลังถ่ายทอดการแสดงในการเชื่อมสัมพันธไมตรีกับทั้งสองประเทศ ดร. สุวิทย์ วิชัด รองนายกสมาคมหมอแคนจังหวัดขอนแก่น เปิดเผยว่า กิจกรรมในเทื่อนี้เป็นการเชื่อมโยงเรื่องราวของวัฒนธรรมประเพณีอันงดงาม เพื่อนำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สร้างความเข้าใจ และอนุรักษ์วัฒนธรรมร่วมกัน ซึ่งปีนี้กลับมาอีกเทื่อหนึ่งหลังหยุดไป 2 ปี เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19
แลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรมนะครับ โดยเฮาใช้ความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของแต่ละประเทศเนี่ยมาเป็นจุดนำนะครับ เฮาสามารถที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมของแต่ละประเทศ รู้จักเอาจุดดีจุดเด่นนะครับ มาปรับใช้ รู้จักเอาการเรียนรู้ของวัฒนธรรมผู้อื่นนะครับ มาเพื่อเข้าใจนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือสามารถที่จะทำให้อยู่ร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ และก็เป็นเฟรนด์ชิพ มีความเสมอภาคเท่าเทียมกัน และก็ได้รับความสุขจากกิจกรรมนี้
การจัดงานในเทื่อนี้เป็นความร่วมมือของสมาคมหมอแคนจังหวัดขอนแก่น ชมรมส่งเสริมศิลปะและวัฒนธรรมพื้นบ้านจังหวัดมหาสารคาม และโรงเรียนศิลปะแห่งชาติ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว พร้อมภาคีเครือข่าย ทั้งฝ่ายราชอาณาจักรไทยและ สปป.ลาว ที่มุ่งหวังให้เกิดความร่วมมือและแลกเปลี่ยนศิลปะวัฒนธรรมสองแผ่นดิน ที่มีมาอย่างยาวนาน
และพวกเฮาก็เห็นว่าประเทศไทยนี่ก็เป็นประเทศหนึ่งอยู่ในประเทศ 10 ประเทศอาเซียนนี่ที่มีการพัฒนา ຢ່າງຕໍ່ເນື່ອງ ແລະ ພັດທະນາຫຼາຍເນາະ ກ່ຽວກັບເລື່ອງການບັນເທີງ ການຮຽນການສອນນີ້ກໍມີຫຼາຍໆລະດັບທີ່ແຕກຕ່າງກັນ ມີທັງລະດັບປະລິນຍາຕີ, ປະລິນຍາໂທ ແລະ ລະດັບປະລິນຍາເອກເນາະ ທາງດ້ານສາຍດົນຕີ ແລະ ສິລະປະການສະແດງ ເຫັນວ່າມີຄວາມພັດທະນາຫຼາຍ ພວກເຮົາກໍຈະໄດ້ແລກປ່ຽນກັນ.
ພິທີມອບໂລ່ລາງວັນປະກາດກຽດຕິຄຸນ ແລະ ລາງວັນແມ່ໂຂງທອງຄຳ ໂກເດັນແມ່ໂຂງອາວອດ ຝ່າຍລາຊະອານາຈັກໄທ ຈັດທີ່ວັດໂພໄຊພະອາຮາມຫຼວງ ອำເພີເມືອງ ຈັงหวัดหนองคาย ມອບໃຫ້ກັບຜູ້ມີຄວາມເສຍສະຫຼະ ແລະ ເປັນຜູ້ມີຄຸນູປະການຕໍ່ການພັดทะນາอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงไทยลาว เช่น นายแพทย์พลเดช ปิ่นประทีป สมาชิกวุฒิสภา ประธานคณะอนุกรรมาธิการการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภา นายบรรหาร บุญเขต อนุกรรมาธิการการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภา ดร.พรพิทักษ์ แมนสิริ ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 1 กรมประชาสัมพันธ์ และศิลปินจากราชอาณาจักรไทยอีกหลายท่าน
ก็คือในเรื่องของการอนุรักษ์สืบสานศิลปวัฒนธรรมหลากหลายมิติทางด้านศิลปะการแสดง แล้วก็อีกแขนงหนึ่งก็คือว่าอาจารย์เนี่ยก็คือนักวิจัยทางด้านนาฏศิลป์ จุดเด่นของเราหรือว่าสานสัมพันธ์เนี่ยแน่นอนเลยว่าหมอลำอีสานที่อยู่ในประเทศไทยที่มีหลากหลายมิตินะครับ มีหลากหลายทำนอง องค์ประกอบที่มันมีแฝงไว้ในฐานข้อมูลนะครับ แล้วก็เมื่อมาเจอในเรื่องของข้ามฝั่งมาเนี่ย แน่นอนว่าจะต้องเชื่อมโยงกันให้ได้เป็นวัฒนธรรมหมอลำสองฝั่งโขงนะครับผม
โครงการสานสัมพันธ์วัฒนธรรมสองฝั่งโขงไทยลาวที่จัดขึ้นในเทื่อนี้ ได้สะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมือระหว่างสองประเทศระหว่างไทยลาว ด้านศิลปวัฒนธรรม ซึ่งจะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นให้หลายขึ้น ทีมข่าว NBT 11 ทีวีอีสาน รายงานจาก สปป.ลาว